โม ซาลาห์คว้านักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีสมาคมนักข่าวฟุตบอลอังกฤษ 2024-25 สมัยที่ 3 เทียบเท่าอองรี โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกตัวเก่ง liverpool ซิลรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล 2024-25 จากสมาคมนักข่าวฟุตบอลอังกฤษ FW หลังยิง 28 แอสซิสต์ 18 พาหงส์แดง คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมจารึกชื่อคว้ารางวัลนี้สมัยที่ 3 เท่าตำนานเทียรี่ อองรี โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกคนเก่ง liverpool คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล 2024-25 ของสมาคมนักข่าวฟุตบอลอังกฤษ FW จากการประกาศผลโหวตเมื่อวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติอียิปต์นำโด่งเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังทำไปแล้ว 28 ประตูและ 18 แอสซิสต์พร้อมกับช่วยให้ liverpool เข้าป้ายคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ ซาลาห์วัย 32 ปีได้รางวัลนี้เป็นสมัยที่ 3 ต่อจากฤดูกาล 2017-18 และ 2021-22 เทียบเท่ากับเทียรี่ อองรี ตำนานดาวยิงอาร์เซนอล 2002-03 2003-04 และ 2005-06 ขณะที่เฟอร์จิล ฟานไดปราการหลังกัปตันทีม liverpool ได้คะแนนโหวตเป็นอันดับ 2 ตามมาด้วยอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้านิวคาสเซิล ยูไนเต็ด 4 อันดับแรกจากการโหวตของสมาคมนักข่าวฟุตบอลอังกฤษ 1. โม ซาลาห์ liverpool 2. เฟอร์จิล ฟานได liverpool 3. อเล็กซานเดอร์ อิซัก นิวคาสเซิล 4. เดแคลน ไรซ์ อาร์เซนอล